ครับสวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel อยู่กับตะนวยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาห่อฝรั่งครับฝรั่งกิมจูนะครับ ห่อ ทำให้ห่อก็จะเป็น เหยื่อของแมลงวันทองนะครับ มาวางไข่ครับ ถ้าหน่วยใหญ่เกินหนึ่งโปแล้วก็ มีสิทธิ์เลยครับเขาจะมาวางไข่ไว้ครับ วิถีชีวิตของแมลงวันทองนะครับ วางไข่ไว้ในผลไม้นะครับ ก็แทงไว้แทงไว้ไข่ไว้ไข่ไว้ครับพอผลไม้สุกก็จะกลายเป็นตัวหนอนพอดีนะครับ กำหนดของเขาเขาดูรู้ครับ พวกนี้เขาฉลาด ว่าผล ไม้จะสุก ระยะไหนระยะไหนครับเขาก็วางไข่ถูกนะครับ พอเป็นตัวหนอนแล้วเขาก็จะกัดกินผลไม้ที่สุกนะครับพอกัดกินผลไม้ที่สุกแล้ว ผลไม้ก็จะร่วงหล่น ลงดิน พอลงดินแล้วเขาก็จะ มุดเข้าไปในดินนะครับ ไปฝักไข่ครับเป็นดักแด้นะครับ เขาเป็นดักแด้แล้วก็พอได้เวลาแล้วก็ จะกลายมาเป็นแมลงวันทองครับ โตขึ้นมา วัฏจักรของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ หมุนไปครับ ผมก็ทำแล้วแหละครับผมก็เอากาวดัก ผมมันเบาๆนะครับพอให้เขาเบาๆเอากาวดักครับ กาวดักบ้างสเปรย์พ่นบ้างครับ ทำงานไม่ได้กินแล้วครับผลไม้ในสวนครับ ก็เจาะมืด วางไข่มืดครับ ก็ค่อยทำไปครับ แม้จะทำแค่สวนเดียวสวนอื่นก็ไม่ได้ทำ ก็ช่วยแบ่งเบาลดได้นะครับ ลดจำนวนก็ได้ครับ ผมก็จะทำทุกปีแหละครับ ทำไมงานก็ไม่ได้กินนะครับผลไม้ในสวนนะครับ วันนี้ก็จะมาห่อฝรั่งด้วยถุงพลาสติกนะครับ ถ้าเอากระดาษห่อเรามองไม่เห็นครับ ฝรั่งสุกแล้วยังมองไม่เห็นนะครับสู้ถุงพลาสติกไม่ได้ครับถุงพลาสติกมองเห็นครับ มองเห็นว่าสุกไม่สุกนะครับเองก็เก็บได้ครับตอนนั้นครับ ไปครับเดี๋ยวไปห่อเลยครับไปครับ ครับนี่ครับผมก็ห่อไปหลายๆกันแล้วละครับนี่ ครับ อันนี้คือห่อก่อนนะครับนี่ ห่อก่อนครับ ได้ผลนะครับ หนาแรงก็ได้แค่นี้แล้วครับ เป็นผลไม้หนาแรงนะครับ ครับ ก็อร่อยอยู่ครับหวานอยู่ครับ หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ครับแต่หน้าฝนก็จะดีกว่านี้อยู่ แต่ความหวานจะสู้หน้าแล้งไม่ได้นะครับ หน้าแล้งจะหวานมากหน้านี้นะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ ครับ ฝรั่งกิมจู สวยๆนะครับนี่ ห่อด้วยพลาสติกนะครับนี่ ผมห่อด้วยพลาสติก ห่อด้วยพลาสติกครับ พอสุกแล้วเองก็จะเห็นอย่างนี้แหละครับเห็นเองก็ตัดได้นะครับ ถ้าห่อกระดาษจะมองไม่เห็น ไปครับเดี๋ยวห่อต่อครับ ก็จะ กรรไกรตัดตูดถุงไว้นี่นะครับเนี่ย นะครับ แค่นี้ก็พอครับ ไม่ให้น้ำขังนะครับ อันไหนพอห่อได้ก็ห่อนะครับ สายหมัดผมก็จะเอาของหมัดฟางนะครับมา มดแดงออกมาครับ มดแดงเล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยัน นะครับ กรรไกรก็ตื้อ ทีเดียวก็ไม่เข้า สายหมัดฟางเนี่ยก็จะหมัดยากนิดนึงนะครับก็แข็ง สูบกอฟางไม่ได้กอฟางนี่ก็อ่อนหมัดง่าย ก็หมัดยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพอหมัดได้ สำหรับหน่วยไหนที่เองไม่เอาก็ตัดเด็ดทิ้งไปเลยนะครับ จากเขาเหล็กไหลเองก็ยังไม่หูนะครับ ห่อต้นไหนที่ว่าพอห่อได้นะครับ ไหวหน่อยเดียวพอ กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่ง ดกครับต้อง ขยันห่อไม่ขยันห่อก็ไม่ได้กิน ถ้าไม่ตัดก้นถุง เขาจะเน่านะครับหน่วยเขาจะเน่าร่วง แดงก็มากนะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆห่อไปครับ นี่ครับ ห่อแล้วก็จะได้ผลงี้นะครับ กินแบบนี้ครับ ค่อยๆห่อไปครับ มีแต่แมลงภู่นี่แหละ ช่วยผสม อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับ ผึ้งก็ เสื่อมหมดแล้ว โดนยาหมด แมลงภู่ก็ตัวใหญ่เขาก็ อยู่ได้นะครับ ยาก็ไม่ค่อยทำลายเขาได้ ก็มีพอมีอยู่ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกับเกษตรข้างบ้าน channel คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ